ประเด็นเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องยังไม่จบนะคะ อีกคนหนึ่งที่ถูกอภิปรายก็คือคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกับกรณีโครงการเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจะนะเมืองอุตสาหกรรมต้นแบบก้าวหน้าค่ะ คุณนิพนธ์ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับข้อพิพาทด้านที่ดินการรวบรวมที่ดินมาจัดทำโครงการนี้ วันนี้ชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆด้วยการปฏิเสธว่าข้อพิพาทยุติลงไปแล้ว ส่วนกรณีเครือญาติหรือคนใกล้ชิดที่ถูกฝ่ายค้านอภิปรายว่าใช้ความเป็นรัฐมนตรีไปเอื้อประโยชน์ก็ปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ
กีฬาของจังหวัดสงขลาเพราะ
โครงการพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจะนะเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตนับเป็นโครงการที่นายนิพนธ์บุญญามณีย้ำถึงวัตถุประสงค์เรื่องของการพัฒนาพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในท้องถิ่น และก็ยอมรับว่าสนับสนุนให้โครงการนี้เกิดขึ้นแต่ไม่ได้รับรู้หรือเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับรัฐหากแต่เป็นเรื่องของเอกชนกับเอกชนหรือไปใช้ความเป็นรัฐมนตรีบีบบังคับซื้อที่ดินเพื่อเอื้อประโยชน์ให้เครือญาติและพวกพ้องตามที่สสพรรคก้าวไกลอภิปรายกล่าวหาค่ะ
คนที่กล่าวถึงเป็นเครือญาติใกล้ชิดกับนายนิพนธ์บุญญามณี ที่มีส่วนได้เสียกับการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ คนแรกครับ นายนิติกรบุญญามณีลูกชายครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทค้าที่ดิน คนต่อมาครับนายสิริภพเรืองฤทธิ์ทนายความคนใกล้ชิดของนายนิพนธ์อดีตเคยเป็นนิติกรครับ อยู่ที่อบจ.สงขลาเป็นผู้ช่วยนิติกรสมัยท่านนิพนธ์เป็นนายกอบจ.ซึ่งคนในพื้นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะเป็นนายหน้าดำเนินงานต่างๆแทนนายนิพนธ์และครอบครัวคนทั่วไปเขาก็รู้จักกันในนามของทนายอาครับท่านประธาน คนต่อมาครับคือนายวุฒิชัยวัฒนธรรมลูกพี่ลูกน้องของนางกัลยาภรรยานายนิพนธ์ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นน้องชายภรรยาหรือลูกพี่ลูกน้องภรรยานายนิพนธ์และชื่อนี้ก็คุ้นๆนะครับสมัยที่ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมท่านก็เอ่ยชื่อนี้ คนคนนี้ยังเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันกับธุรกิจของตระกูลบุญญามณีหลายบริษัทครับเช่น บริษัทสมิลาพาวเดอร์ฟิชจำกัดบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดเทรดดิ้งจำกัด และก็ยังมีชื่อเป็นผู้รับเช็คขึ้นเงินแทนนายนิพนธ์ในคดีรับเงินบริจาคปีสี่แปดด้วยครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าให้ดำเนินไปตาม ประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งบัดนี้ เจ้าพนักงานที่ดิน เขาก็ได้ใช้อำนาจตามมาตราหกสิบก็คือวินิจฉัยครับ ว่า ระหว่างผู้คัดค้านกับผู้ร้องเนี่ยใครมีสิทธิดีกว่ากันใครมีสิทธิดีกว่าแล้ว ถ้าชี้แล้วใครไม่เห็นด้วยก็ต้องไปฟ้องศาลภายในหกสิบวัน เขาฟ้องเขาวินิจฉัยให้คนที่มีชื่อในนสสามกมีสิทธิ์ดีกว่าคนที่มาร้องปากเปล่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นของเขาก็ชี้เจ้าหน้าที่ที่ดินเขาก็ชี้ให้คนที่มีชื่อในเอกสารสิทธิ์นสสามกมีสิทธิ์ดีกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็เอาเรื่องไปฟ้องศาลเป็นเรื่องปกติทางแพ่ง มันไม่เห็นเกี่ยวกับผมตรงไหนเลยครับ ไปประติดประต่อไปจับแพะชนแกะตัดแปะเอกสารเอามาว่าผมมากล่าวหาผม ผมกราบเรียนกับท่านประธานได้ว่าผมขอเอกสารจากสำนักงานที่ดินมาบอกว่าเรื่องนี้มีการพิพาทกันอยู่และก็บริษัทเอกชนก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกอยู่ เพราะใน เหตุที่แจ้งเพราะเขาปรากฏว่าวันที่เขาไปนำชี้นี่แหละมีคนมาบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่เขาครอบครองก็เลยไปชี้ว่าถ้าคุณครอบครองคุณก็บุกรุก ก็ไปว่ากันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเร่งรัดเรื่องนี้ผมได้คุยกับท่านอธิบดีแล้วเมื่อวาน
นายนิพนธ์ปฏิเสธข้อเท็จจริงกรณีเรียกชาวบ้านไปบีบบังคับซื้อที่ดินหรือไปเคลียร์ที่บ้าน
ในโอกาสครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของกรมที่ดิน เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่ามีการบังคับซื้อใครครับที่บังคับซื้อได้ท่านจะบังคับซื้อได้กี่คนครับ
รวมถึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายหน้าค้าที่ดิน โดยย้ำว่าที่ดินจังหวัดไม่ได้ออกสำรวจรังวัดเพื่อออกเอกสารสิทธิ์เพราะความเป็นรัฐมนตรีแต่มาจากหน้าที่ของกรมที่ดินค่ะ
ถ้าเจ้าของที่ดินไม่เต็ม จะนะ ผมขออนุญาตที่จะ